อันนี้ก็เป็นปลาส้มเสียบไม้ 10 บาทที่ถนนคนเดินนะครับ มีเจ้าเดียวนะครับ อร่อยมาก พริกกระเทียมฟรีนะครับ วันนี้ปิ้งกันไม่ทันเลย ประมาณ 200 ไม้ บริการส่งทั่วไทย
ไปเอาสินค้าอีกค่ะ
กำลังกลับอีกใช่ไหม
ใช่ ลูกค้า
ขายดีมากนะครับ แม่ค้าสวยจังเลยวันนี้นี่ ป๊าด ได้แม่ค้าคนสวยมาแต่ไส ว้าย <laughs> โอ้ มีลูกสาวงามนี่เองนะครับ ถนนคนเดินนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ คึกคักคึกคื้น อย่าลืมมาเที่ยวกันที่นครพนมนะครับ ป้า อ่านว่าจั่งใดนั่นน่ะ พริกหยังอะน่ะ พริกลีดฟิตบ่ อ่านว่าหยัง
ฮะ พริกผสม
ฮะ พริกเลดนี่บ่ <laughs> พริกเลดฟิตนี่บ่ <laughs> เป็นตาแซ่บ เป็นดาราได้เลยได้ลูกสาวนี่เนาะ งามคือแม่เห็นเนาะ ไผบอก ไผบอกงามคือแม่บ่ <laughs> แม่นบ่